ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NinRiKu ch วันนี้จะมาสอนการเล่น support ที่ดี และก็ จะสอนวิธีเดินเกมในการเล่น support ถ้ากดทันด้วยนะ ไปดูกันเลย ตอนนี้ก็กดเจอห้องแล้ว กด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  มามาทุกคน เราต้องเล่น support ให้ได้ รีบกด รีบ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 เร็วเร็วเร็วเพื่อนเร็ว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 จะเล่น support เราต้องเป็น support ที่ดีให้เพื่อน สรุปหาห้องใหม่ สี่สามสองหนึ่ง โอ้ย โอ้โห แล้วแม่งกดวิสุดท้าย โอ้ยเพื่อน อ้าว อ้าว อ่า แหมเป็นการสอนเล่น support ที่ดีมากครับตาแรกไม่เป็นไร ตาแรกยังไม่เป็นไร
ให้มีครั้งที่สองนะ
ขอโทษขอโทษ
อย่ามีครั้งที่
มากดต่อตาที่สองกันดีกว่าทุกคน เอาเป็นว่า ตาแรกไม่เป็นไร เออ ตาแรกยังไม่เป็นไร เราต่อตาที่สองกันดีกว่า ถือว่าตาแรกเป็นการลองเชิง เออ ลงแรงตาแรกไง เออ ฮะ ฮะ อ่ะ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 ฮะ อ่า เอ อ่า เอาเป็นว่า ตาที่สาม เออ มันต้องได้แล้วแหละ กู โดนแย่งซับไปสองตาแล้ว มันต้องได้แล้วแหละตาหน้า
ให้มีครั้งที่สองนะ
ขอโทษขอโทษถ้ามีครั้งที่สองน่ะ
อย่ามีครั้งที่ ครั้งมีครั้งที่สองอย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
อ๋อได้ได้
ตาที่สามพอนะ กูขอนะ ตาที่สามแล้ว ขอเธอะเพื่อน แหมเหลือแค่ห้าวิแล้ว เพื่อนเราจะกดตอนไหนวะเนี่ย เออ กดแล้ว เอาเอาเอาเพื่อนเพื่อนขอ sup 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 ใช่เพื่อนนั่นแหละ กูต้องการ sup ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ กูได้เล่น sup แล้ว เย้ ทุกคนปรบมือ ปรบมือ
ของคุณเป็นฝ่าย
ในที่สุดเล่นมาสองตาคลิปที่สามกูจะได้ sup แล้ว อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ป่า ไอ กูต้องไปป่าให้ กูต้องไปป่าให้ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยคลิปนี้กูไม่ต้องเล่นแล้วไอ้เหี้ย sup อ่ะ
ทีมตรงข้ามเป็น
กูไม่เล่น sup แล้วก็ได้วะไอ้เหี้ยไปชดชีวิตชิบหาย กูจะลงคลิปนี้เนี่ยแหละไอ้เหี้ย กูเล่นมาสองตาแล้วกูไม่ได้คลิปเนี่ย ไอ้เหี้ยคลิปที่สามกูก็ยังจะโดนอีก เพื่อนกูโอ้ท้อว่ะ
ทีมตรงข้าม
มาได้เวลาเลือกตัวป่าแล้ว แล้วคือ ฝั่งตรงข้ามมีเทล คิกซี่ บิลโล เอ่อเลือกแบทแมนมาดีกว่าเพราะทีมเรามีแก๊ก เพราะว่ายังไงฝั่งตรงข้ามก็ต้องออกล้างอ่ะ ถ้าไม่ออกล้างก็โดนดูดแก๊กดูดยังไง แบทแมนตานี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีเพราะล้วงเทลกับคิกซี่ได้ เอรันดอร์ก็ล้วงได้ถ้าจังหวะเผลอๆแต่บิโลไม่แน่ใจอ่ะ ไม่แน่ใจว่าจะล้วงได้หรือเปล่าบิโลอ่ะตัวมัน ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าถึกได้ปะมันต้องเรียกว่าดูดเลือดแรงอ่ะเออ อาจจะไหวแหละไปดูกันในเกมดีกว่า ฟาร์มเสร็จแล้วฟาร์มเสร็จแล้วขึ้นไปเติมบนเอาแล้วบนเราโดน เอาบนเราโดนสองเลยอ้าวชิบหายแล้ว carry mage ไปแล้ว น่าจะต้องรอฝั่งตรงข้ามตีมังกรอ่ะแต่ไม่รู้จะได้เปล่า รอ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 ซานิสซานิส ได้ยังวะได้ยังวะไม่เห็นนะไปเลยไปเลยไม่ทันเอาคนเอาคนเข้าหลังเข้าเทล สวย ไอ้ชิบหาย เออเออคิกซี่คิกซี่โอ้ต้นไม้โดนต้นไม้ตันเอออ่ะอ้าวตาย เออโดนเล่นหมดเลย ไฮยาเตะไฮยาเตะไฮยาเตะสวยไฮยาเตะ แก๊กแก๊กแก๊กดึงแก๊กดึง พิมพ์ก่อนพิมพ์ก่อนเอ้ยจะพิมพ์อะไรวะเมื่อกี้ ดูดูเพื่อน คิกซี่คิกซี่คิกซี่จะตายแล้ว คิกซี่ใกล้ตายแล้วแก๊กแก๊กไหวปะ แต่ไม่มีคนตามแล้วแก๊กถอยมาดีกว่าเออดึงไม่โดนถอยเลยถอยเลยถอยเลย กลับไปฟาร์มกลับไปฟาร์ม ไปไปไปขึ้นวาร์ปขึ้นบนบนโดนสามตัวเลยนะทั้ง mage ทั้ง carry เอ้ยเอ้ยคิกซี่ คิกซี่คิกซี่ เล็ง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 เอาโอ้วืดเอาเอ้ยวืดหมดเลย <laughs> วืดหมด <laughs> ไอ้ไอชิบหายกูโดนด่าไปเนี่ยวืดหมดแก๊กดูสวยแต่ไม่มีคนอยู่แล้วเพื่อนตายกันหมดแล้ว ไอ้กูวืดหมดเลย แม่ง ปลาก็ไม่โดนอันนั้นก็ไม่โดนโอ้โหสภาพ เออซานิขึ้นมากัน สวยเพื่อนสวยสวยสวย ลองลองล้วงลองล้วงคิกซี่ดูลองล้วงดู ไหวปะน่าจะไหว ลองดูลองดูปึ๊บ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 จะตายจะตายเอ้ยมัน flick แล้วมัน flick แล้ว ไอ้ damage ก็แรงนะ แรงเลยแหละเออ ไม่ได้หมายถึงตัวเองนะหมายถึงมันไอ้เหี้ยกูไปล้วงแม่งกูเกือบตายชิบหาย แม่งถ้าแม่งยกโดนนะไอ้เหี้ยกูไม่น่ารอด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นคนอยู่แหลมแหลมเห็นแหลมแหลมเห็นเทลแหลมแหลม เอ้ยเอรันดอร์ไม่สนไม่สนจะล้วงเทลเอาเทลเอาเทลเทลเทลปลาดักอนาคตไม่น่ารอดแล้วแหละแต่สักหมัดสักหมัดหนึ่ง ขอสักหมัด เออ ก็ยังดีเอาเทลได้ และตรงนี้ซานิสทำเป็นจะเข้าเอาตรงนี้มีการบวก ฮายาเตะลำไปแล้วต้นไม้เปิดอันตินัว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  ยืนกันแบบนี้ เอากดแข็งเอาต้นไม้ตบสามอุ้ยเชี่ยวโคตรสวย โอ้ต้นไม้โคตรสวยเลยแต่ก็โดนซานิสตบไปแถมเมื่อกี้แลนดอร์โดนสะท้อนตายด้วย โอ้โหโคตรมันเลยเพื่อน เอื้อตึงจัด สวยเพื่อนสวยสวย และจังหวะนี้จะมีใครมากันป้อมหรือเปล่าอะเทลเทลเทลโดนเทลโดน แม่เดินไม่ดูเลยตาม้าตาเรือเนี่ย ไปไปตีป้อมมีใครมากันปะเมื่อกี้เห็นเอรันดอร์แวบๆนั่นไงมันมาแล้ว มันยังไม่มีอันติเอา ไม่น่ารอด แต่ขอสวนสักหมัดตึ๊บตึ๊บเอ้ยเกือบตายเกือบตายเอ้ยไม่ตายฮายาเตะฮายาเตะโคตรสวยเลยเพื่อน เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้งเพื่อน โคตรเท่ฟิกลำด้วยเมื่อกี้ โคตรตึงครับ ระวังระวังฮายาเตะเพื่อนอ้าวคิกซี่ยกโดนคีป อ่า รอดมาได้ จังหวะนี้เพิ่งเกิดมาใหม่เพื่อนมีการบวกอีกแล้วฮายาเตะไปคนแรก คนต่อไปที่จะไปคือซานิสโดนเก็บ เอาเราก็ต้องไปกับเขาบ้างดิไปไปไปเข้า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 ตัวด้านหลังหมดหมดหมดอ้าวไม่ได้คิวได้ไงว่าแต่เอาเอาเอาต่อเอาต่อ คิกซี่เกี่ยวคิกซี่ซักมาเอาไอ้เหี้ยแม่งมีแข็งเอากูตายแน่ เอื้อกูโดนยกปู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  triple kill ปู quad kill ปูอีกตัวเดียวปูแต่ปูอย่าห้าวปู ใจเย็นๆปูค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นบิโลบิโลโดน slow บิโลโดน slow ปูปูใจเย็นๆอีกนิดนึงอีกนิดปูปูตายแต่ปูได้ mega kill โคตรสุด ไอ้เหี้ยเพื่อนโคตรตึง และจังหวะนี้เพื่อนเรากำลังเอา dark แล้วมีคนเปิดมังกร เป็นเอรันดอร์เป็นเอรันดอร์เปิดมังกร เราต้องดูนะอย่าให้เขาได้มีคิกซี่ มีคิกซี่มีแรนดอร์มีบิลโล เอาคิกซี่เอาคิกซี่เอาคิกซี่ไอ้เหี้ยมีแข็งอีกแล้ว รอบนี้มึงต้องไม่รอดไอ้เหี้ย อูจุดเช็ดไปเกือบตาย แต่อย่างน้อยเราก็ขอดขวางเขาไม่ได้เพราะทีมเราได้ dark และเอรันดอร์วิบวับไปมาอย่างนี้ อย่างนี้โดนซานิดโดนซานิด ซานิดตบตาย นี่จึ๊กมาลาดอ้าวแล้วกูก็ตายด้วยอ้าว <laughs> ช็อตนี้มาลาดเพื่อนแล้วก็มาตายเองด้วยแหมตายโง่ซะจริงๆและสกอร์สามหกเก้าเลี้ยงเลขสวยเลยนะกูเนี่ย <laughs> และจังหวะนี้เพื่อนเราขึ้นบ้านกันแล้วนะ ระวังโดนเพื่อนระวังโดนคิกซี่พลิกเข้ามายก แต่ไม่มีใครตายสักคนซานิสวนไปได้ และเทลก็ยิงฟิกยิงฟิกแต่ก็ไม่มีใครตาย บิลโลเข้ามาล้วงต่อโดนแก๊กดูดฮายาเตะล่ำอ่านั่นนั่นนั่นแหมเพื่อน เลือดป้อมเหลือแค่สี่ร้อยฮายาเตะเข้าไปแทงป้อม เอาเป็นไงเกือบตายทุกคน คนเกิดมาคือต้นไม้ ฮายาเตะเลือดโลไม่เข้าไม่ได้ มีคนเดียวที่ไปก็คือปู่ไฟ เอรันดอร์เกิดมาการบ้านน่าจะขึ้นบ้านไม่ได้ เพื่อนถอยมาดีกว่าไหมเพื่อน และก็ตายไปตามระเบียบ แหม เพื่อนช่างน่าสงสารซะจริง จังหวะนี้นะคะ เราก็กลับมาฟาร์มตามปกติถึงเราจะรวยอยู่แล้วก็เถอะ อ่า เพื่อนตึงแล้วเพื่อน ตานี้มีสิทธิ์ชนะสูงแล้ว เหลือแค่เราได้มาเขามาสองป้อมแล้ว จังหวะนี้ก็เรียกไฮยาเตะมาเอา buff ฟ้า เอ้ย buff แดงดิ เพราะว่า late game แนะนำว่าเอา buff แดงให้ carry นะฮะป่าทุกท่าน หรือว่าถ้าไม่เอาให้ carry ก็เรียกให้มา boost ตังค์ด้วยกัน เพราะว่าถือว่าเป็นการให้ค่าเขา <laughs> เพราะว่า carry จะใช้ buff แดงได้ดีกว่าในช่วง late game และจังหวะนี้ เอาฟ้าให้ผม โอเคเพื่อนเอาไปเลยเพื่อน เราให้ได้หมด เพราะว่าตอนนี้เรา damage เพียงพอในการปิด carry แล้ว เดินเดินหาคิกซี่ เจอคิกซี่ จะล้วงดีไหม อุชอูอับบัมครึ่งหลอด แหม ดังคำที่เขาทำนาย แม่งครึ่งหลอดไอ้เหี้ยเวทเหี้ยอะไรโคตรแรง จังหวะนี้เดินมอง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 หาคนกลับมาไหมเอรันดอร์กลับมาไหมไม่กลับมา หาคนหลุดหาคนหลุดเอรันดอร์หนึ่ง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 เออปึ๊บปึ๊บปึ๊บถอย มันตายเอ้ยแก๊กดึงโดนแต่ไม่มี skill เข้าแล้วเพื่อนเข้าเลยเพื่อนเข้าเลย จบได้เพื่อนจบได้ จังหวะนี้จบได้ อ่าเอาใครก่อนเอ้ยคิกซี่โดนดึงมันมีแข็งแต่รอบนี้ไม่รอดหรอกเว้ย เอ้ยโอ้โหเชี่ยต้นไม้หยุดขัดขวางกูที่ตายไป จบได้เฮีย เย่นี่แหละคือคลิปที่กูจะลง ชัยชนะโว้ย victory กูเล่นมาสามตา กูได้ป่าทุกตา เออ ดีจริงๆ แต่ไม่เป็นไร ตานี้ชนะบวกกับเพื่อนร่วมทีมโคตรดี กูบอกแล้วเกมนี้จะเป็นเกมที่ดี เชื่อกู ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการ solo rank เล่น roam ที่ไม่ได้ roam เลยสักตา เออ แล้วขอบคุณ เอ็ม วี พี ที่ได้แก่อิกนิตครับ แล้วก็เพื่อนร่วมทีมทุกท่านเอาไปเลยครับ คนละหนึ่งนิ้วโป้ง เล่นดีทุกคนครับ และสำหรับซีรีส์นี้จบจบไปแล้วนะครับสำหรับการเดินเกมฉบับซิปเม็ดเขียวที่ไม่ได้เล่นสักตานะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมบวกกับคิกซี่ บ้านพ่อมึงออกของอย่างนั้นไอ้เหี้ย ขนาดมาขอของอย่างนั้นกูยังครึ่งหลอดไอ้สัตว์ไปตายไปมึงอะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาถึงตอนนี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ด้วย จุ๊บจุ๊บ